ไม่ยุบไม่ยวบนะ รองรับสรีระของเราได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะนอนกลิ้งท่าไหน ขยับหลังยังไง กระโดด ได้หมดแน่น แน่นไม่ยุบยวบ นอนสบายนะนี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็มาเจอกับพี่โก้กันอีกแล้วนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะมีพฤติกรรมแล้วก็ปัญหาเนี่ยคล้ายๆกับพี่โก้นะครับว่าตื่นมาแล้วเรานอนไม่อิ่ม นอนแล้วยังแบบเพลียเหมือนไม่ได้พักผ่อนนะฮะปัญหาเนี้เป็นมานานแล้วนะแบบแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยก็จะมีภาวะของการปวดหลังเข้ามาด้วยนะฝังเข็มกดจุดทำมาแล้ว ซึ่งมันก็ยังไม่หายอ่ะพี่โก้ก็ว่าพี่โก้ดูแลตัวเองดีนะปัญหาหลักๆมันอยู่ที่การนอนของเรานี่แหละครับที่เป็นปัญหา ซึ่งการไล่หาคำตอบหาเหตุผลต่างๆ ของการที่แบบทำไมเราถึงเป็นแบบนี้เนี่ยก็จนเจอแหละว่าอ๋อที่นอนเรานี่แหละครับเป็นปัญหา ก็กลายว่างั้นเราก็หา topper ดีกว่าพี่โก้ก็เริ่มหา topper ว่าจะมี topper แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนตอบโจทย์เราทั้งน้ำหนักทั้งอายุน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อายุก็ค่อนข้างมากแล้วก็ช่วยเรื่องของภูมิแพ้ป้องกันไรฝุ่นทำความสะอาดง่ายจนได้มาเจอกับท็อปเปอร์ของ Chowa นะครับซึ่งคุณสมบัติต่างๆตรงความต้องการของพี่โก้มากๆเลยครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ อาจจะขรุขระนิดนึงนะครับเพราะว่าห้องนอนของพี่โก้เนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าเตียงเนี่ยจะใหญ่เห็นไหมครับเพราะว่าพี่โก้ให้ความสำคัญกับการนอนมากนะครับฉะนั้นการที่จะเลือกหรือว่าจะ หาของที่แบบ เอามาใช้งานกับเราเนี่ยมันก็ต้องคุ้มค่าแล้วก็เป็นของที่ดีนะครับเมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอกับผ้าคลุมเทนเซลนะครับลดการภูมิแพ้แล้วก็นุ่มมากนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นท็อปเปอร์ของเราครับเป็นพระเอกของเราอยู่ในนี้นะครับ ก็ตอนนี้ท็อปเปอร์ของเราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับแล้วก็ มีคู่มือให้1เล่มนะครับซึ่งคู่มือเนี่ยก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม ขั้นตอนการประกอบนะครับให้เราใส่แผ่นท็อปเปอร์เนี่ย ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก่อนนะครับสุดท้ายค่อยใส่แผ่นกลางจะทำให้เราประกอบได้ง่ายขึ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับใส่ตรงกลาง แล้วก็จัดทรงให้เข้าที่ครับ แล้วเราก็จะรูดซิปก็เป็นอันเรียบร้อยในการ ประกอบท็อปเปอร์ของเรานะ ก็หลังจากประกอบเสร็จนะครับแล้วก็ได้ลองนั่งนั่งนอนนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนท็อปเปอร์ Chowa นะครับความรู้สึกแรกก็รู้สึกว่า ผิวสัมผัสของตัวท็อปเปอร์เนี่ยผ้าคลุมของเขาผ้าปู Tencel เนี่ย ดีมากนุ่มแล้วก็รู้สึกว่า เรานั่งเรานอนแล้วสบายผิวนะครับเย็นสบายตัวนะครับแล้วก็ตัวความแน่นความหนาต่างๆเนี่ย เขาดีมากนะครับรองรับสรีระของพี่โก้ที่แบบตัวค่อนข้างใหญ่น้ำหนักค่อนข้างมากเนี่ยได้ดีนะ นอนแล้วแค่แวบแรกรู้สึกว่าผ่อนคลายหลังมากใครที่ปวดหลังอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าก็จะมีความปวดได้ตลอดเวลานิดๆหน่อยๆมีความรู้สึกนะครับพอเรานอนปั๊บเขารองรับหลังเราได้ดีนะแล้วก็แบบสบายผ่อนคลายมากเลย ไม่ยุบไม่ยวบนะ รองรับสรีระของเราได้ดีมากเลยไม่ว่าจะนอนกลิ้งท่าไหน ขยับหลังยังไง หลังจากได้ลองสัมผัสครั้งแรกกับท็อปเปอร์สลบเหมือด Chowa นะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอบโจทย์เราได้ทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวพี่โก้จะมาอธิบายนะครับว่าเขามีดียังไงนะทำไมถึงตอบโจทย์เราได้ขนาดนี้นะครับผมก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวท็อปเปอร์หลักเลยเนี่ยเรียกว่า Airweb นะครับทำมาจากวัสดุเส้นใยพิเศษเลยมีโครงสร้างคล้ายๆกับเส้นหมี่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีโพรงอากาศค่อนข้างมากนะครับมีความยืดหยุ่นสูงระบายอากาศได้ดีไม่สะสมไรฝุ่นเลยรองรับสรีระของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยโดยตัวท็อปเปอร์จะถูกหุ้มด้วยผ้าหุ้ม Air Mesh ซึ่งจะเป็นโพลีเอสเตอร์เส้นใยพิเศษนะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวท็อปเปอร์เนี่ยก็จะแบบระบายอากาศได้ดีเย็นสบายไปด้วยนะมาถึงส่วนนอกสุดนะครับเป็นส่วนที่เราแบบสัมผัสตัวท็อปเปอร์นะครับก็คือจะเป็นผ้าปู Tencel นะครับเป็นเส้นใยออร์แกนิกชนิดพิเศษนะครับผมลดการสะสมของไรฝุ่นแล้วก็แบคทีเรียด้วยนะและที่สำคัญก็คืออ่อนโยนต่อผิวเราจะไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองกับผิวหนังของเราด้วยนะครับนอนแล้วก็สบายรองรับสรีระของเราทั้งไรฝุ่นทั้งแบคทีเรียที่เราจะเจอบนที่นอนโดยปกติเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับผม และแผ่นท็อปเปอร์นะครับยังสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้เพื่อลดสิ่งสกปรกที่อาจจะสะสมอยู่นะครับ และอีกอย่างนะครับท็อปเปอร์สลบเหมือด Chowa เนี่ยไม่ได้ใช้งานแค่บนที่นอนได้อย่างเดียวนะครับเราสามารถนำท็อปเปอร์ตัวนี้เนี่ยไปวางบนพื้นแล้วก็นอนได้เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะชอบนอนบนพื้นเนาะไม่ได้ใช้ที่นอนไม่ได้ใช้ฟูกก็สามารถนำท็อปเปอร์ Chowa เนี่ยไปใช้งานได้นะครับ หลังจากที่พี่โก้ได้ลองใช้งานท็อปเปอร์สลบเหมือดของ Chowa เนี่ยมา3อาทิตย์นะครับก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเวลาเราตื่นนอนมาเนี่ยรู้สึกว่าได้นอนพักผ่อนเต็มที่อ่ะแล้วเราแบบสดชื่น นอนเต็มอิ่มแบบพอตื่นมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันสดชื่นมัน fresh มากเลยแล้วก็อาการปวดหลังที่เราเป็นอยู่เนี่ย ก็ดีขึ้นเยอะขึ้นมากๆนะเพราะว่าพี่โก้ก็ปวดมานานแล้วล่ะพอเจอท็อปเปอร์ตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาตอบโจทย์เรานะหลังที่เราปวดบ่อยๆเนี่ยปวดทั้งวันเลยเนี่ยผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นจนแบบถ้าเรานอนใช้ระยะเวลาเขามากขึ้นเนี่ยก็น่าจะอาการดีขึ้นกว่านี้นะทำไมท็อปเปอร์ Chowa ทำให้เรานอนแล้วรู้สึกสบาย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวเส้นใยพิเศษของเขานี่แหละที่รองรับกับสรีระของเรานะทำให้เรานอนได้แบบถูกหลักสรีรศาสตร์ที่แบบหลังจะต้องเรียบไปกับพื้นแล้วก็ไม่แข็งเกินไปไม่นุ่มเกินไปการระบายอากาศของท็อปเปอร์เขาเนี่ยก็ดีมากๆนะแล้วเวลานอนนะครับผ้าปู Tencel ของเขาเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกสบายครับนอนแล้วแบบ ไม่ยุบยับไม่คันนะแล้วก็แบบเย็นด้วยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนอนแล้วเราเย็นสบาย ไม่คันตัว ผิวสัมผัสเขาดีมากพี่โก้ขอย้ำอีกครั้งเลยแล้วกันนะครับว่าท็อปเปอร์ Chowa เนี่ยท็อปเปอร์สลบเหมือดเนี่ยทำให้พี่โก้นอนหลับได้สนิทขึ้นตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเราได้นอนพักผ่อนเต็มที่นะครับแล้วก็อาการปวดหลังต่างๆของพี่โก้เนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแบบมากๆเลยนะครับผม ท็อปเปอร์ของ Chowa เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ขนาดนะครับ 3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตนะครับขนาดที่พี่โก้ใช้อยู่นี่คือ 6 ฟุตนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Chowa นะครับแล้วก็ที่ Shopee แล้วก็ที่แฟนเพจของ Chowa นะครับซึ่งพี่โก้ก็ใส่รายละเอียดการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็พี่โก้ขอนอนหลับพักผ่อนอีกสักนิดละกันท็อปเปอร์ดีๆเหมาะกับการนอนหลับพักผ่อนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
There's a good chance you should take it. Been counting down the days all year long. And you don't have to go, but I think you should go, so come on.